เขาบอกว่าถ้าสามเหลี่ยม CDE มีพื้นที่ 84 ตารางเซนนะครับ ครูแสดงไว้ตรงนี้นะ แสดงไว้ที่รูปนี้นะ อยากได้พื้นที่ของสามเหลี่ยม ACE ครูก็สมมุติเลยให้พื้นที่ของสามเหลี่ยม ACE เนี่ยเป็น x ACE รูปนี้มีพื้นที่เป็น x นะครับ อ่ะ งั้นเขียนสมการเลยนะครับ เอาพื้นที่ของ ACE ส่วนด้วยฐานของมันมาดูก่อนฐานของมันยาวเท่าไหร่ ฐานของมัน5บวก3เป็น8ขณะที่ฐานของรูปนี้ เป็น6นะงั้นเราก็เลยได้สมการเป็น x ส่วนด้วย8จะไปเท่ากับ 84 ส่วนด้วย 6 โอเค ตรงนี้งงๆไหมครับ เพราะฉะนั้น x ก็เลยเท่ากับ 84 ส่วน 6 ย้าย 8 ข้ามฝั่งมา จากตัวหารมาเป็นตัวคูณนะครับ ตัดทอน 6 ไปตัดได้ 14 14 8 ได้ 112 เพราะฉะนั้น พื้นที่ของสามเหลี่ยม ACE ที่โจทย์ถามนะ ก็จะเท่ากับ x เท่ากับ 112 ตารางเซน